จ้าพ่อยูกิมาฮอดมาถึงเนาะจ้า
สวัสดีครับเมื่อวานขึ้นนี่ครับ
จ้า พ่อตุ้มนี่ล่ะจ้า
เลยตื่นสาย
แม่ตึ๋มของเอิ้นจ้าถ้าพ่อยูกิมันลึงปาก <laughs> มาซื้ออันไหนล่ะพ่อสิมาซื้อ
ได้ครับ
เอออันละ10พูดแม่พูดมาซื้อหยังบ่เราฟ้าว <laughs>
มาซื้อเห็ด
ซื้อเห็ดก็บ่ได้เห็ดเพียงพ่อยูกิเอ้ยคือมืดแต่ว่าทางนั้นข้อยไปยืนทางใดจังสิแกล้งเนาะ
ได้ครับ
พี่ละจ้าเรามาซื้อปลาทูพ่อยูกิก็ได้มาซื้อปลาทูหลายอย่างอยู่เราสิซื้อปลาทูไปเฮ็ดหยังกินแล้ว เอาหยังอีกพ่อยูกิ
ไก่
ไก่ปิ้งบ่
ครับ
เอาจักไม้
ห้าอัน
เอาตะโคงมันบ่จ้า
แน่นอน
เราก็สิมาซื้ออาหารนำแม่ตึ๋มประจำล่ะค่ะเราอยู่บ้านก็ได้พ่อยูกิก็ได้
ครับ
เราก็บ่ได้อยู่ไกลเดะเราย่างมาก็ฮอด บ้านเราก็ได้เราก็อยู่สำนักงานหมอลำใกล้ๆกันเนาะพ่อยูกิ เอาเจ้าถุงใส่ละใส่ให้ใส่ถุงหิ้วไปเลยได้บ่นี่พ่อยูกิ
ครับได้เลย
มันอันนั้นโพดมันถุงน้อย
เดี๋ยวลูกน้อง
เอาจ้าใส่พ่อยูกิใส่เอามาซื้อปิ้งโครงไก่ไปให้บักอ้วนติ
เขาจะได้บักฮามึงหลงมึงตัว นี่
เอาอันใดแน่ล่ะพ่ออันนั้น50ปิ้งโครง50บาทปลาทูอันละ25เด้อนี่พ่อยูกิเอามาซื้อหลายอย่างได้ขอถ่ายรูปเราจักหน่อย <laughs> ปลาทู50อันนี้25เอาหยังล่ะ
ร้อยหนึ่ง
เอาพวกเอานะครับเด้อต้นพันธุ์กระท่อมมากันแล้ว
เอาถุงนี้ใส่ซะพ่อยูกิ
เตี้ยกับมีมาเลยครับต้นบักเตี้ย อยู่ด้านหน้าด้านในต้นที่สนใจก็เอาพวกเอานะครับ
อันนี้10บาท
ต้นพันธุ์ผักหวานปลานะครับ
อันนั้น
ผักหวานปลาก็มีมานะครับ
เนี่ย ร้อยหนึ่งพอดีครับ
จ้า
สนใจด้านใน
ปลาทู100เฮ็ดบักเขือ10บาท
เดี๋ยว
บักพริกก็10บาท
120
เดี๋ยวนี้อันละ25บาทพ่อยูกิ
ร้อยหนึ่ง
จ้า
120 220
220
ครับ220
โครงไก่
บวกไป
โครงไก่หาใหม่บ่จ้า
ครับนะ207
เออ270
หมดเน่า
บักนาวอันไหนเรียกเอา
นี่ ทอดหอยมา
หาย่างเขาไปเอานี่อยู่นี่ซอสหอยอยู่หม้องนี้มันเห็นอยู่พออยู่เกี่ยวจังหน่วยบักนาว
สาม
3หน่วย3หรือ4
สาม
เอา4หน่วย10บาท เจ้าอีกบ่ ของเพิ่นติอันนั้น
ครับ
พ่อไปพออยู่
แล้วเราของผมเหลือไอ้ ผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้ ถึงแล้วล่ะ ถึงเอาผงซักผ้าให้เราอยู่ในบ้านนี่ละจ้า ผงซักผ้าเสี่ยวห่อจักบาทพอยุกิ 20 เราสิเอารุ่นไหนเนาะ อย่าฟ้าวเด้อล่ะคิดให้เพื่อนก่อนกัน เอารุ่นไหนซุ่มน้อยเท่านี้ ซุ่มน้อยนี่หอมดีแต่ว่าได้น้อย
เอาเลยครับ
เอาจักห่อ
สองอันเอาเท่านั้น ผงซักผ้า นี่280
เป็นอันนี้40 50 60บวก60 340พอยุกิ พ่อเราไป
ครับ
เอาคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วจ้าเด้อแล้วฟ้าวแล้วสิเมียเฮ็ดกับข้าวแล้ว สวัสดีจ้าพ่อตุ้มจ้า <laughs>